ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับเต้งหนาว channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาที่สถานีฟาร์มสดนะคะ นี่สถานีฟาร์มสดตั้งอยู่ที่ที่ไหนคะพ่อ
อยู่ที่ ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง ซอย เอ่อ ถนน หนองเกตุใหญ่ซอยสามจ้ะ
ถนนหนองเกตใหญ่ซอยสามนะคะ ที่ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่นี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมี ทุ่งดอกไม้ ทุ่งดอกคัตเตอร์เนาะอยู่ข้างในนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปกัน นี่เลย เดี๋ยวตากล้องตามมาเลยนะคะ นี่สวยไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะ เอาภาพสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆเนาะแล้วก็ถ่าย footage บริเวณร้านให้ดูนะคะ สถานีฟาร์มสดเนาะแล้วก็ในร้านก็จะมีอาหารให้ทานด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลย
สถานีฟาร์มสดนะคะ เป็นสถานีที่เต็มไปด้วยทุ่งดอกคัตเตอร์เล็กๆสีชมพูนะคะ ที่กำลังบานสะพรั่งเนาะ ให้เพื่อนๆได้มาถ่ายรูปเช็คอินกันนะคะ ทางร้านเนี่ยเขาปลูกไว้ประมาณ สองหมื่น กว่าต้นเนี่ยเพื่อนๆ ว้าวดูสวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมแวะมาเช็คอินที่นี่นะคะ ที่สถานีฟาร์มสดเนาะ สำหรับบัตรเข้าชมสวนนะคะ เขาคิดราคาผู้ใหญ่ท่านละ ห้าสิบ บาท เด็กท่านละ ยี่สิบ บาท เด็กที่มีส่วนสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตร เข้าชมฟรีนะคะ บริเวณสวนดอกไม้เนี่ย เขาเปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะ ในส่วนของทางร้านเองเนี่ย เขาเปิดถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่า สามทุ่มนะคะ เนื่องจากว่าทางร้านเนี่ยเขามีในส่วนของ บริการที่เป็นอาหารและก็เครื่องดื่มด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ มีเมนูหมูกระทะด้วย บอกเลยว่าฟินมากๆเลยค่ะ อ่า แล้วก็ลืมบอกเลย ถ้าท่านไหนไม่มีร่มหรือว่าไม่มีหมวกมานะคะ ทางฟาร์มเนี่ยเขาก็มีให้ยืมด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ สามารถที่จะถ่ายรูปแบบชิคๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีพ็อปต่างๆให้เราได้หยิบจับถ่ายรูปด้วยนะคะ วันนี้เราก็สั่ง เมนูอาหารจานเดี่ยวมาทานนะคะ เป็น กระเพราไก่ไข่ดาว แล้วก็ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะคะ เราสั่งยำวุ้นเส้นทะเลมาทานด้วยนะคะ คือจะบอกว่าอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ราคาก็ไม่แพงมากนักนะคะ อย่าลืมแวะมาเช็คอินกันด้วยนะคะ ที่สถานีฟาร์มสดเนาะ ตั้งอยู่ที่ หนองเกตใหญ่ซอยสามนะคะ ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนาะ ทางร้านเขายังมีให้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าราคาหลักสิบวิวหลักล้าน ไม่มาถือว่าพลาดค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะจบกันแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสถานีฟาร์มสดนะคะที่พัทยาเนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เอ๊ะไม่ใช่กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเต้งหนาว channel ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย